อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธชินราช องค์พ่อพระปางเปิดโลกสมปรารถนา และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อบูชาคุณ พระเดชพระคุณ เนื่องในงานอายุวัฒนมงคล พ่อครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร
เราพระครูบาบุญชุ่มอายุหกสิบเอ็ดปี สี่สิบเอ็ดพรรษาบวชเป็นพระมานานแล้ว อีกไม่นาน ชีวิตนี้ก็ไม่มีแล้วครูบาบุญชุ่มก็จะตายจากท่านไป จะอยู่อีกห้าปีสิบปีแล้วแต่บุญ กลัวตายเราก็ไม่กลัว อยากตายเราก็ไม่อยากตายถ้าถึงวันตายเราก็ต้องตายเหมือนกันทั้งนั้น ไม่ว่าเศรษฐีราชาหรือยาจกวณิพกคนขอทานคนเทขยะคนรวยคนจนคนโง่คนฉลาดอันว่าความตายไม่เว้นใครมรณะความตายมีวันเกิดก็ต้องมีวันตายฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิตชีวิตจะมีคุณค่าถ้ารู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ให้มันบำเพ็ญเพียร ให้ทาน มีมากก็ทานมากมีน้อยก็ทานน้อย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้หล่อยังพระพุทธชินราชนาตักสาวหานิ้วบ่เต้าแต่นั้นก็ขออาราธนาบารมีสมเด็จองค์ประถมบรมจักรพรรดิปราบมารบันดาลโชคพระเจ้าตองทิพย์สมปรารถนาองค์พระธาตุเจ้าดอยวาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเฮือข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้สร้างวัดวาอารามบุญบันดาลบุญกุศลคุณโยมอูดโยมพี่พรได้สร้างกุฏิบุญชุ่มเย็นได้ถวายครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนก็คือร่มเย็นเป็นสุขบ่ได้คือมีทุกข์มีโศกในที่คาการะบัดนี้นั่นจงจักมีเตียงแต่ดีหลีจยสิทธิตานังลาพังโสติภาคยังสุขังปรังภวาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ